สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลนั่นเองค่ะ สำหรับอาสนวิหารณสถานที่ตั้งปัจจุบันนี้นะคะ ก็ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ และด้านหน้าของอาสนวิหาร นะคะ ก็จะเป็นอนุสาวรีย์พระนางมารีอา พระมารดาของพระเยซูในศาสนาคริสต์ค่ะ อาสนวิหาร พระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโกธิกค่ะ ค่ะ ซึ่งภายในอาสนวิหารนะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยกระจกสีค่ะ ซึ่งเรียกว่าสเตนกาดนะคะ เป็นภาพนักบุญต่างๆค่ะ ก็มีความงดงามและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปชมด้านในของอาสนวิหารกันนะคะ เพื่อนๆตามมาเลยค่ะ ในการเข้าชมอาสนวิหารนี้นะคะ ก็สามารถเข้าชมได้ทุกวันค่ะ ยกเว้นว่ามีกิจกรรมทางศาสนาก็จะ งดการเข้าชมนะคะ
พระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลจันทบุรีนะครับ วัดหลังนี้ของเรานั้น สร้างเป็นหลังที่ห้าแล้วนะครับในชุมชน เพราะฉะนั้นประวัติความเป็นมาก็จะเล่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ก็คือสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ตั้งอยู่ริมฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำจันทบุรี ตัวอาคารสร้างขึ้นจากการก่ออิฐและฉาบปูน มีรูปทรงทางสถาปัตยกรรม เรียกว่า นีโอโก
ความงดงาม ความอลังการของอาสนวิหาร พระนางมารีอาปฏิสนธินิรมลนี่นะคะ ก็คงจะ เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ อยากจะให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวชมนะคะ หากได้เดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ค่ะก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับ ช่องNidPapaiด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ